สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดกับช่องboopayaนะครับสามารถไปดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับจะแปะลิงก์ไว้กับ ข้อมูลข้างล่างหรือว่า description ข้างล่างนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคม ไพ่ถูกเปิดไว้หมดแล้วนะครับก็เรามาดูกันอิทธิพลของไพ่เมนหลักของตัวคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับ ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ของการที่มีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองหรือลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยน ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับหรือว่าลักษณะของการมี สิ่งที่เข้ามามีผลกระทบกับตัวคุณในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะครับแล้วก็มีนัยสัมพันธ์ที่คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะดีแล้วก็ขอให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั้นพยายามมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงและทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะค่อยๆมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดีได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในลักษณะของไพ่อื่นๆกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นไรนะครับ อิทธิพลของในช่วงของเดือนนี้นะครับก็จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนวินาศถอยหลังนะครับแต่ตอนนี้เดินหน้าแล้วแล้วก็จะมาทับกับลัคนาของตัวคุณเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรทำให้ ตัวตนของตัวคุณมีความมั่นคงมีโอกาสดีๆหรือว่าในลักษณะของการก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกว่าไพ่ Wheel of Fortune ถึงปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการเงินกันบ้างอิทธิพลดาวการเงินของชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็คือดาวศุกร์ได้โคจรมาเป็นเกษตรเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองเป็นตำแหน่งที่มีความมั่นคงเนาะทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะมีหลักทรัพย์หรือมีโอกาสช่องทางการเงินที่ดีเกิดขึ้นก็คือ Wheel of Fortune นั่นแหละคือไพ่ของวงล้อแห่งโชคลาภแล้วก็วงล้อแห่งการเงินนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้รับการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้ลักษณะของทรัพย์สินอสังหาหรือลักษณะของที่ดินอิทธิพลของ Nine of Pentacles ก็มาบอกว่าตัวตนของตัวคุณเองก็จะมีหลักทรัพย์มีการเงินที่ดีมีการหมุนเงินได้คล่องมากขึ้นหรือมีแนวโน้มทิศทางการเงินที่เป็นในทิศทางที่บวก นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำทำให้คุณนั้นมีการเงินสะพัดเลยทีเดียวจากไพ่ Nine of Pentacles นะครับเป็นไพ่ที่ส่งเสริมกันโอกาสและจังหวะการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามหรือได้รับโอกาสจากหุ้นส่วนของตัวคุณเองถ้าใครลงทุนในลักษณะของการมีหุ้นส่วนคุณก็จะได้เงินจากหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นได้รับผลประโยชน์กำไรนะครับหรือว่าส่วนต่างตรงนี้เยอะเลยทีเดียวหรือใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีช่องทางการเงินเข้ามาอีกในหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานเพิ่มเติมเนี่ยคุณก็จะได้การเงินเข้ามาหลายช่องทางมากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของดาวต่างๆนะครับมีการโคจรอยู่เสมอๆทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นคุณมีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือเรื่องการเงินได้ด้วยใครที่มีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินคุณจะได้รับการช่วยเหลือโอกาสสิ่งต่างๆอิทธิพลของดาวอังคารนะครับโคจรเล็งกับดาวศุกร์เขาเรียกว่าดาวคู่มิตรกันจึงทำให้มีโอกาสที่จะได้รับการ ลงทุนหุ้นส่วนที่ดีและยังมีโอกาสได้รับเงินที่ดีจากเพศตรงข้ามใครที่ต้องการจะหยิบยืมในลักษณะของการเงินนะครับคุณก็มีโอกาสจะได้รับการอนุเคราะห์ในเรื่องของการเงินที่ได้รับการหยิบยืมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าการเงินเนี่ยมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับเนื่องจากดาวราหูโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์แต่มันไม่ได้ค้นทรัพย์ทุกคนนะครับบางทีก็เป็นโกยทรัพย์ได้เหมือนกันแต่ว่า โดยรวมเราไม่ไม่ได้ไปดูในพื้นดวงของแต่ละบุคคลเราต้องดูในพื้นดวงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับเพราะว่า Nine of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ที่ได้เงินก็จริงแต่ก็มีโอกาสเสียเงินเยอะลักษณะของการ มีความสุขความหวังต่างๆในเรื่องของการเงินที่อาจจะมาใช้จ่ายนะครับมากเกินกว่าสิ่งจำเป็นนิดนึงเนาะก็สังเกตดูว่าผู้หญิงคนนี้ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างในการบันเทิงเริงใจกับในเรื่องของการใช้เงินต่างๆอู้ฟู่พอสมควรแต่โดยรวมก็ยังมีเงินเข้ามาเยอะแหละแต่ว่าอาจจะต้องแบบแบ่งสรรปันส่วนการเงินให้ดีเนาะจะได้ทำให้การเงินของคุณนั้นไม่ติดขัดหรือไม่สะดุดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานของตัวคุณก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนสุภะคือตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีการเจริญเติบโตหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะแต่ก็มี การงานที่มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้อิทธิพลของไพ่นั้นเกิด Ten of Wands เกิดขึ้นด้วยนะครับ Ten of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการยุ่งวุ่นวายกับการทำงานนะครับการแบกภาระบางสิ่งบางอย่างรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการงานเหนื่อยกับการงานแต่คุณจะได้รับผลประโยชน์การงานตรงนี้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแรงกายแรงใจของตัวคุณและคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ดีได้นะครับเพราะว่าอิทธิพลของสิบไม้เนี่ยแปลว่าเหนื่อยก่อนแต่จะมีความมั่นคงภายหลัง นั่นเอง เพราะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสุภะแล้ว อีกไม่นานนะครับ ดาวเสาร์ก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีภพเรือนกัมมะเป็นเกษตร ทำให้การงานของคุณนั้นมีการอยู่ตัวมากขึ้น มีการเจริญเติบโตมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มี Six of Wands ปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มี The Sun แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ใครที่สอบแข่งขันนะครับ หรือว่าการเลื่อนขั้นต่างๆเนี่ยจะมีในทิศทางที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ดีได้ด้วย เพราะว่าหกไม้คือชัยชนะ The Sun ก็แปลว่าแสงสว่างและชัยชนะ การเริ่มต้นที่ดีนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะมีชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใดกับในเรื่องของการงาน ใครสอบใครแข่งขันก็จะได้ ตำแหน่งที่ดีนะครับ ก็จะมีโอกาสชนะด้วยนั่นเอง แต่ก็ ใครที่เหมือนกับว่าอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ไปสอบเอาเนี้ยนะครับ สอบวุฒินั่นแหละ เราได้เนี่ยมีโอกาสได้ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับ คือดาวศุภะ โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะ ก็ไปเป็นตำแหน่งนิจนะ แต่ว่าก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์อุดมเกณฑ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้ตำแหน่งในที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับในเรื่องของการงาน มีการเจริญเติบโตพัฒนาการงานเข้าสู่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นก็พยายามอดทนนิดหนึ่งเนาะ วางแผนบริหารจัดการให้ดี แล้วคุณก็จะมีในทิศทางที่ดีมากขึ้น อิทธิพลของในช่วงของเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีนิดนึงตรงที่ว่า ระยะองศาของดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยจะมาเล็งกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในช่วงระยะเวลา เกิดสุริยคราสในวันที่ สิบสี่ หรือ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณนะครับ คุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะการเจ็บป่วยของบุตรหลานนะครับ หรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของบุตรบริวารต่างๆที่อาจจะมีปัญหากับตัวคุณนะครับ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการเริ่มต้นการทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีการติดขัดนะครับ หรือว่าถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอาเปรียบได้ ดังนั้นคุณควรต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น มีไพ่สามดาบเกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มี High Priestess เกิดขึ้น ถ้า สามดาบกับ High Priestess เนี่ย ถ้าไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์เนี่ย แปลว่าคุณต้องระมัดระวังกับในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับ หรือว่าในลักษณะของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะมีปัญหา หรือว่าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ทำให้ตัวคุณนั้นอาจจะมีปัญหา แล้วก็ความขัดแย้งกับบุตรบริวาร ความขัดแย้งกับในเรื่องของ รายได้ต่างๆนั้นจะมีปัญหานะครับมีหนี้สินมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะดาวพุธคือดาวอริก็ไปโคจรเล็งกับดาวราหูอาจจะเป็นเรื่องของลาภผลรายได้ต่างๆอะไรแบบนี้มีปัญหากันแบ่งสรรปันส่วนการเงินไม่เข้ากันนะครับมีในเรื่องของเกิดการมีคดีความเกิดขึ้นด้วยอะไรแบบนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่ามี justice เกิดขึ้นด้วย justice เนี่ยคือไพ่ของการที่อาจจะมีคดีความหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคดีความแต่ถามว่าชนะไหม ถ้าชนะหรือไม่ชนะต้องไปดูในดวงชะตาก่อนนะครับเพราะว่าเราอาจจะตอบไม่ได้ในลักษณะของโดยรวมแต่โดยรวมเนี่ยอาจจะมีเกิดกับคดีความเกิดขึ้นได้แบบเนี้ยเนาะเพราะว่าพุธกับราหูก็เล็งกันในตำแหน่งการเงินแล้วก็มรณะด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินบางคนก็มีปัญหาในเรื่องของลาภผลรายได้บางคนก็มีปัญหาในลักษณะของเอ่อมรดกตกทอดก็อาจจะเป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันเนาะที่จะเกิดขึ้น หรืออาจบางคนอาจจะเป็นสินสมรสในการฟ้องร้องอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแต่ถ้าสินสมรสเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะชนะเนื่องจากมี Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยคือไพ่ของคุณที่จะได้รับผลประโยชน์รายได้ตรงเนี้ยเข้ามาสำหรับใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการฟ้องสินสมรสคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรเล็งด้วยเนาะ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง อิทธิพลของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเชิงซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าสองใบนี้เป็นไพ่ของการมีรักซ้อนรักทางเลือกรักที่อาจจะแบบเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุคคลที่สาม Third Party เข้ามาเกี่ยวข้องอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยเล็งดาวศุกร์เนาะแล้วก็กุมดาวมฤตยูด้วยมีการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีเราอาจจะรักกันอยู่ดีๆแต่ก็มีปัญหาหรือมีทัศนคติมีความคิดที่ขัดแย้งกันอย่าง บางอย่างที่ไม่โอเคซึ่งกันและกันอะไรแบบเนี้ยจนทำให้เกิดในเรื่องของการมีคดีความบางคนก็อย่างหนึ่งที่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแบบนี้จาก justice อะไรแบบนี้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีแนวทางที่จะชนะได้อยู่เพราะว่ามี justice เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็พยายามอย่าเพิ่ง ระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดคำจานะครับแล้วก็ลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องใช้วาจาคำพูดต่างๆที่อาจจะเหมือนกับมีปัญหาใจกันได้เพราะว่าพุธกับราหูเล็งกันนะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีดาวอังคารกับดาวศุกร์สัมพันธ์กันในลักษณะของเชิงซ้อนอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีการเกี่ยวข้องเข้ามาได้ดังนั้นทุกอย่างคงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสติความคิดแล้วก็ ความรักที่อาจจะตกเป็นรอง ความรักที่อาจจะมีปัญหา ความรักที่อาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น หรือมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักที่อาจจะมาเคลียร์กันก็ได้ เพราะว่ามีไพ่ The Sun ไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The World สามใบเนี้ยเป็นไพ่ของการที่เรียกว่าการเคลียร์ การกลับมาของคู่ครองคนรักเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะสิ่งอื่นใดจากไพ่ Six of Wands ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ยังมีโอกาสที่คุณยังสามารถเคลียร์ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะมีการแบบอารมณ์อร่วยกันนั่นแหละ พยายามแบบเงียบในเรื่องของวาจาคำพูดนิดนึงเนาะทุกอย่างก็จะค่อยมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีเกิดขึ้นได้นะครับ ยังมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจากไพ่ The Sun ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนที่เป็นธาตุน้ำอาจจะอายุน้อยกว่าตัวคุณก็ได้คือราศีกรกฎพิจิกมีน ราศีที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้มากที่สุด เพราะเป็นราศีที่ขึ้นไพ่ มาเป็น Page of Cups เกิดขึ้นนั่นเอง กรกฎพิจิกมีนเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบดูแลเอาใจใส่ หรือว่าเป็นคนที่แบบงุ้งงิ้งงองแงนิดนึง แต่ก็ดูดีมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็เขาต้องการที่จะอยากได้ commit กับตัวคุณแหละ แต่ทุกอย่างถ้าเกิดเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือว่าเปิดใจยอมรับค่อยๆพูดจากัน ก็ยังจะมีแนวทางที่จะยังตกลงปรงใจกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรต่อไปนะครับ ขอไพ่สามใบให้กับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่แปดดาบ ไพ่สามไม้ ไพ่เนี่ยค่อนข้างอยากจะบอกว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการคิดการกระทำและการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังดูไม่ชัดเจนไม่แน่นอน เพราะมีไพ่แปดดาบเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ลงตัว ต้องใช้ระยะเวลา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่โอเคแหละ มีไพ่สี่ถ้วยเกิดขึ้น ทุกอย่างยังดูไม่ค่อยได้ดั่งใจแหละ กับการคิดหรือการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องรอเหตุผล รอโอกาส รอทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เคลียร์ เพราะมันมีไพ่ของการเคลียร์เนี่ย เคลียร์ได้อยู่แล้วแหละ เพราะมีไพ่ The World คือการจบสิ้นแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสานสัมพันธ์กับคนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเช่นกัน เพราะทุกอย่างเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าคุณอดทนรอคอยทุกอย่างก็จะมีการ ผลประโยชน์ต่างๆที่ดีกับตัวคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือไม่ว่าจะเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ ทุกอย่างจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็กลับมามีความรักความสุขความหวังที่เริ่มต้นที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อาจจะแบบเกิดสุริยคราสหรือเกิดอะไรที่มันยังคงไม่ชัดเจนไม่แน่นอน ต้องอย่า มีในลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกมากจนเกินไป หรือว่าอาจจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ต้องชัดเจนให้มากๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ เพราะเราต้องเผชิญกับความจริง และทุกอย่างก็อาจจะมีในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ